คุณครูปั่นปลูกวันนี้มารีวิวบ้านสวนเพื่อนบ้านไปชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูปั่นปลูก เราจะพามาชมเพื่อนบ้านนะ อันนี้เป็นเพื่อนบ้านมาอยู่ใหม่นะคะ ถัดจากแปลงของเรา อันนี้ก็จะเป็นบ้านอ่าบ้านสวนสีขาวยกพื้นนะคะหูสวยงามมากเลย นี่นะคะ อันนี้เป็นตอนแรกเนี่ยเป็นบ้านน็อคดาวน์ที่จะยกมาวาง แต่ก็เปลี่ยนแผนนะคะ ช่างมาทำที่นี่เลย เนาะ เมื่อกี้คุยงบประมาณ งบประมาณประมาณ สามจุดห้า สามแสนห้า ค่ะ แต่ว่าก็มีปรับเปลี่ยนบางอย่างนะคะ ก็เพิ่มเงินขึ้นไปอีกเนาะ อันนี้เราชมตัวบ้านนะคะ นี่เลยบ้านสวนค่ะ พื้นที่สองงานนะคะ แต่ว่าหน้า รู้สึกน่าจะแคบ นี่ นู่นค่ะ สุดเขต อ่าอะไรนะ ไม้ไผ่ ต้นไผ่ค่ะ อันนี้ นี่เพิ่งมานะคะ เป็นแปลงของข้างข้างสวนเรา อันนี้เป็นอะไรอะมะยงชิด แล้วก็แซมด้วยต้นกล้วย เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ อาจจะมองเห็นแปลงของเรา อันนี้มะยงชิดค่ะ นี่ อ๋อ พื้นที่ก็เลี้ยว เลี้ยวเข้าไปตรงนี้อีก แต่ว่าด้านหน้าจะแคบ แคบเท่าไหร่เมตร ไม่ได้ถาม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปถามนะคะ นี่เลย อันนี้ต้นอะโวคาโดค่ะ ขออนุญาตชมสวนแล้ว นู่นไง เห็นหลังคาสีแดงเราไหมคะ หลังคาสีแดงนั้นสวนคุณครูปั่นปลูกเองค่ะ นู่นเลย นี่นะคะ ของเรา <laughs> ของเราอยู่นู่น ยังไม่ได้เข้าสวนเลยค่ะ มาถึงก็มาทักทายเพื่อนบ้านกันก่อนเนาะ ที่นี่จังหวัดนครนายกค่ะ อำเภอบ้านนา เราก็เตรียมเกษียณนะคะ แต่ว่าแปลงนี้ แปลงนี้เกษียณแล้วค่ะ แล้วก็มาหาพื้นที่ปลูกบ้านสวนพักผ่อนนะคะ เป็นเอาไว้พักผ่อน พื้นที่ตรงนี้สองงานค่ะ เราก็ขออนุญาตชมแล้วนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ นู่นแปลงของเราอยู่นู่น ต้นกล้วย ไม่รู้ต้นกล้วยโดนโดนนกจิกหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยเข้าสวนเรานะคะ ได้ข่าวว่านกมาจิกกิน โอเค ชมสวนค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็ต้องปลูกกล้วยกันไว้ก่อนนะคะ โอเค ชมสวนค่ะ สำหรับใครที่อยากมีบ้านสวนนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างให้ชมนะคะ บ้านสวน หลังน้อยๆ ขนาดกระทัดรัดค่ะ แต่การทำบ้านเนี่ย เดี๋ยวก็มีการต่อเติมนะคะ ไม้โทก็จะหายไปก็จะเหลือคำว่าบานนะ ด้านข้างก็เป็นปักกิ่งนะคะ ซึ่งเราก็เคยถ่ายทำไปแล้ว แต่เดี๋ยวจะไปขออนุญาตถ่ายทำอีก เนาะ นี่เลย วันนี้อากาศดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันปิยมหาราช นี่นะคะ